อัปเดตวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พามาดูไก่หนุ่มนะครับ ยังอยู่นะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ พ่อเป็นลูกชายดำลือลั่น ดำลือลั่นบวกดำจอกเกาะสามเอี่ยวนะครับ แม่เป็นลูกสาวเทากองบินครับ เทากองบินยอดมงคลขาวลานนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาเบาๆ กำลังรอเจ้าของใหม่อยู่นะครับ ทักมาได้ราคาเบาๆครับ มีรุ่นนี้เหลืออยู่สองตัวนะครับ ตัวผู้ ตัวเมียนี่ก็ไข่ทิ้งแล้วนะครับ ตัวเมียมีหนึ่งตัวนะครับ รอจัดครับ สนใจก็ทักมานะครับ กำลังสวยๆทั้งสองตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ซื้อไปแล้วไม่ต้องรอครับ รอทั้งสองนะครับ รอยสวยด้วยครับ ชั้นหลานเท่ากองบินนะหลานดำหรือลั่น รอยสวยครับ หลองสองครับ เทาดำกับเทาแดงนะครับ พาไปดู คู่ขวัญคู่ฮิตนะครับ สาธิตทองจันทร์ ลูกชายดำเรือลั่น ดำเรือลั่นดำจดเกาะกับ ลูกสาว สุดใจดำเอสโซนะครับ ตอนนี้ไข่ได้ไปแล้วเจ็ดใบแล้วครับ ฝากติดตามด้วยครับ นี่แม่นี้ก็ผสมกับ ดำเรือลั่นนะครับ อันนี้เป็นลูกสาวซาอิวนะครับ ซาอิวทับกับทับทิมแดงครับมณีแดงเพชรดำ อันนี้ได้เจ็ดใบนะครับ ขึ้นกกไข่แล้วครับ ฝากติดตามนะครับ สนใจก็ทักมา รุ่นมาดูรุ่นนี้นะครับ นี่เป็น พ่อเป็นลูกชายมายาลาบนะครับ แม่เป็นลูกสาวซาอิวครับแม่เมื่อกี้นี้ได้มีเจ็ดตัวนะครับ สนใจก็ทักมานะครับพร้อมส่งครับ แม่นี้ กุมภามีนาเมษา ได้สามเดือนนะครับพร้อมส่งนะครับ โครงสร้างบึกบึกงอนงอนครับ ตัวนี้เป็น ลูกชาย เจ้าเพชรแท้นะครับเพชรแท้เพชรนำโชคนะครับ เพชรแท้ขวัญใจสุดใจนะครับ จากเพชรนำโชค สามตัวนี้เป็น สีเทาเป็น ลูกสาวเจ้าโชคชัยนะครับ โชคชัย บวกแม่ลูกสาวหลังเขานะครับ ส่วนตัวผู้เป็นลูกชายเจ้าโชคชัย โชคชัยบวกคู่เกิดไม้งามครับ ส่วนแม่ดำเป็นลูกสาว ยอดแสนชัยนะครับ อนาคต แม่พันหลังครับ พ่อพัน แม่พันหลัก ส่วนสุดสวยแห่งวงการ สีขาวนี่เป็น ลูกสาวเจ้าเพชรแท้นะครับ เพชรแท้บวกแม่เพชรมรกตนะครับ อย่างสวยครับ จาก เพชรนำโชคนะครับ อนาคตแม่พันหลักนะครับสวยมากครับ นางพญาเลยครับ ส่วนสีพระหนอนี่เป็น <laughs> ลูกของดำลือลูกชายดำลือลั่นนะครับ แม่ลูกสาวดำเอสโซนะครับ ดำ สุดใจดำเอสโซนะครับ ที่กำลังผสมชุดต่อชุดน้องอยู่ตอนนี้ครับใครได้ เจ็ดใบแล้วครับ มีอยู่ห้าตัวนะเหลืออยู่ห้า ผู้สามเมียสองนะครับไปแล้วสองครับ ทั้งหมดเจ็ดตัว ส่วนแม่นี้ยางดกครับแม่เป็นลูกสาวหลังเขานะครับ พ่อเป็นลูกชายซาอิวนะครับ สนใจก็ทักมานะครับส่วนไอ้หัวโปกๆนี่ครับ ลูก ลูกของ หลานน้องดำเดือลั่นนะครับพ่อเป็นลูกชายดำเดือลั่นครับดำเดือลั่นดำจดเกาะ ดำสนิทครับ ดำเดือลั่นดำจดเกาะบอกลูกสาวสุดใจนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ รอซะไม่มีเลยครับ ฝากติดตามด้วยครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ดนะครับ ส่วนแม่นี่นะครับ เหลืออยู่แม่เดียวนะครับตัวนี้ แม่เป็นลูกสาวหลังเขานะครับ พ่อเป็นลูกชายดำเดือลั่นครับ นี่นะครับแม่พันธุ์หลักจ่ายลูกดีมีผลงานครับ แม่นี่เป็นลูกสาวเจ้าเทากองบินครับ เทากองบินยอดมงคลขาวลานครับยังไม่ได้เข้าผสมนะครับเพิ่งเอาออกจากจับออกจากลูกรอเจ้า ลูกรอเจ้าดับเบิลแบ็กนะลูกชายดำลือลั่นครับผสมกับดำเอส สุดใจดำเอสโซนะครับ ขึ้นฟักเมื่อไหร่ จัดการเป็นรายอีกครับ รายต่อไป อีกสามพนอนี่เป็น ซาอิว นะครับ ลูกชายซาอิว กับลูกสาวเทากองบินนะครับ เหลืออยู่สามตัวตัวเมียครับ สนใจทักมาราคาเบาๆนะครับรุ่นนี้ สี่เดือนครับสี่เดือนรุ่นนี้ พาไปดูอีกครับ พาไปดูหลาน หลานเทากองบิน ชุดพิเศษชุดนี้ มีอยู่เจ็ดตัวนะครับ อดๆอยู่ สนใจก็ทักมาสั่งจองได้นะครับ พ่อเป็นลูกชายดำดือลั่นนะครับ แม่เป็นลูกสาวเทากองบิน ชุดนี้มีอยู่ ทั้งหมด เจ็ดตัวนะครับมีแต่ตัวมุกๆ มีแต่สีเทานะครับออกไปทางเทากองบินเยอะครับ ทักมาสั่งจองได้ครับชุดนี้เดือนกว่านะครับมุกๆทั้งนั้นครับ รุ่นพี่มีผลงานแล้วนะครับ ชุดนี้น่าจะมีตัวผู้อยู่ประมาณ หนึ่งสอง สามสามตัว สามตัวนี้เป็นตัวผู้เห็นเป็นตัวผู้แล้วครับ สี่ตัวอยู่ครับตัวผู้สี่ตัวตัวเมียสามตัว ตัวเมียสี่ตัวผู้สี่นะครับ แปดตัว สี่คู่ได้อยู่ อันนี้ มีเหลืออยู่สองตัวนะครับ ชุดหลานเทากองบินนะครับเหลืออยู่สองตัว เทากองบินบวก ลูกชายซาอิวนะครับ เหลืออยู่สองตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่งเบาๆครับทั้งใจทักมา ศูนย์เก้าสาม สามแปดสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าสาม สามแปดสี่ เก้าห้าเก้าเจ็ด ฝากติดตามด้วย ครับผม